วันนี้มาย่างสเต็กกินเองครับ อุปกรณ์ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เนื้อที่ผมใช้วันนี้นะครับ จะเป็นเนื้อสันนอก ความหนาประมาณ สอง นิ้วครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็มีกระทะเทฟลอนครับ แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิครับ ทำการ seasoning เนื้อนะครับ โดยใช้เกลือนะครับ โรยไปรอบๆเนื้อเลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำได้เลยครับ โรยให้ทั่วๆได้เลยนะครับ วันนี้เราจะใช้กันแค่กระเทียมนะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็เนยจืดครับ ผมเองก็เพิ่งจะฝึกย่างเนื้อนะครับ แล้วก็ไม่ได้มืออาชีพอะไรนะครับ วันนี้ก็จะใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เนื้อที่ผมอยากจะทานวันนี้นะครับ เป็นเนื้อแบบมีเดียมแรครับ ก็ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเลยครับ บางคนทำสเต็กนะครับ ก็จะใช้น้ำมันต่างๆในการย่างสเต็กนะครับ แต่รอบนี้ผมไม่ได้ใช้น้ำมันอะไรเลยนะครับ กะว่าจะใช้น้ำมันที่ออกจากมันของเนื้อเนี่ยนะครับ เป็นน้ำมันไปเลยครับ พลิกเนื้อบ่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็พลิกเนื้อให้ครบทุกๆด้านได้เลยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเนื้อจะสุกเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรามีเครื่องวัดอุณหภูมิครับ ผมตั้งเตือนไว้แล้วนะครับว่าให้เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยเตือนก่อนถึงอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิเตือนแล้วนะครับ ได้เวลาเอาเนื้อออกไปพักแล้วครับ สังเกตดูนะครับ ตอนที่ผมเอาเนื้อออกมาเนี่ย อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ในระหว่างที่รอเนื้อนะครับ เราจะมาทำ basting กันครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาใช้เนยจืดกันครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ถามว่าบางคนใช้โรสแมรี่ บางคนใช้ใบไทม์จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่รอบนี้ที่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมาครับ น้ำที่ผมเทไปตะกี้นี้นะครับ เป็นน้ำของเนื้อนะครับ ที่ไหลออกมานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ต้องทำให้เร็วแล้วก็ไวด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อุณหภูมิของเนื้อนะครับ เกินไปกว่าอุณหภูมิของเนื้อที่เราตั้งไว้นะครับมาดูผลลัพธ์ของการทำสเต็กในวันนี้ครับ มาดูซิว่าจะได้เนื้อแบบมีเดียมแรหรือเปล่านะครับ ลุ้นมากเลยครับ นี่เป็นเนื้อชิ้นหนึ่งที่แฟนผมอนุมัติให้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันราคาสูงมากๆครับ ชิ้นนี้ตกชิ้นละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ ถือว่าแพงมากๆครับสำหรับมือใหม่อย่างผมครับ และเราก็ได้เนื้อระดับมีเดียมแรอย่างที่เราต้องการนะครับ อาจจะไม่อร่อยเหมือนเราไปกินตามร้านอาหารนะครับ แต่เราก็ภูมิใจนะครับ ที่เราทำเองกินเองได้ครับผม ผมทำได้ครับ พวกคุณก็ทำได้ครับ